กรรมการพร้อมหรือยังครับ นึกบ่ต้องยืนดึงอีเลยเนี่ย ท่าทางใส่ไปตวยนะครับ มันจะได้สนุกสนาน เอาหื้อเมินตี้สุด ยาวตี้สุด แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋จากคะแนนอยู่ตี้คนชมตวยนะครับ ต๋อนนี้พร้อมหรือยังลูกหวีด ห่างๆ กั๋นหน่อยก็ได้ครับ เออ นี่สมมุติเป๋นบนเวที หนึ่ง สอง สาม หัวเราะเลยครับ หัวเราะ หัวเราะ เออ ดังๆ ใส่ท่าทางตวย หัวเราะดังๆ หัวเราะไปครับ บ่ได้หยุดนะ อันเดียวคะแนนโดนตัดนะครับ เดี๋ยวนี้ห้ามหยุด ใค่หัวไปก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม ใค่หัวไหม ฝึกปอดนะก็ คะแนนมาแล้วนะครับ ต๋อนนี้นะ จะเรียงอย่างนี้เลยเนอะ เต้าตี้กรรมการสายต๋าทุกท่านดูนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ไปเลยนะครับ ตี้นึ่ง เอาใส่จื้อครับเต๊อะ อ่ะ ต๋อนนี้รางวัลพร้อมแล้วเนาะ
เจ้า ขอเรียนเจิญอาจ๋ารย์นะเจ้า เณรศักดิ์มามอบรางวัลหื้อกับนักเล่นเกมของเฮานะเจ้าเนาะ สาวงามนะเจ้า น้องอรพันธ์ เปิ้น
เรียงลำดับมาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ่ายรูปหื้อแม่จิมเนอร์ ไขอัน จะได้เอาไว้เป๋นบันทึกภาพ
เจ้า ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เดชศักดิ์นะเจ้า
ครับ อันนี้ในติ๊กต็อกเนอะ เดี๋ยวน้องตี้ถ่ายภาพนะครับ เปิ้นบันทึกวิดีโอไว้แล้ว เอาไปลงติ๊กต็อกหื้อจิมนะครับ กิจกรรมผู้สูงอายุบ้านปางค่า หมู่ตี้ 4 หมู่ 11 เนี่ยเนาะ ตวยกั๋น ต๋อนนี้มีฮับสมัครทีมหัวเราะแหมสักทีมนี่ก็ยังได้นะครับ ผู้จายนี่เนี่ยเนาะ เออ คนเหินดุๆ นี่บ่มีแล้วกั๋น บ่มีละเอ๊ะ ป้าเอาท่านประธานไปดีกั๋น <laughs> ต๋อนนี้นะครับ ผู้สูงอายุเฮาก็เดินทางมา ก่ำลัง ต๋อนนี้ประธานเฮายังบ่มาเตี้ยนะครับ